มวยมุมแดงที่หนึ่งอโยธยาไฟยิมพบกับมุมน้ำเงินจากกัมพูชาเพียวชียังไม่ได้จังหวะครับที่หนึ่งโอ้โหฟันศอกโป้เข้าไปครับแตกไหมยังไม่แตกครับ โอ้เหนียวจริงๆครับ
แตกครับคุณมารุตหางคิ้วแตกครับ
แตกโอ้โหดูสิ
สองแผลเลยครับโอ้โห เนื้อคิ้วโอ้โหเห็นแล้วเสียวไส้ครับ เห็นแล้วเสียวไส้ครับต้องเมินหน้าหนีเลยครับ โอ้โหแต่ว่าคุณหมอ
หน้าผากด้านซ้ายแล้วก็คิ้วซ้ายครับตอนนี้ โอ้โหดูครับฟันไปอีกแล้วครับ
โอ้ยเอาอีกแล้วครับ ช้อมด้วยเลือดครับ โอ้โหปูดด้วยครับหน้าผากของนักมวยจากกัมพูชา โอ้โหดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆครับ พี่หมอว่าไงครับพี่หมอคณิตไม่ไหวแล้วครับโอ
แผ้ลที่สองมายังไงครับดึงหลบครับ คืนด้วยแข้งซ้ายเต็มชายโครงครับลูกนี้ นี่นะครับโอ้โห
โอ้โห นี่ครับระยะประชิดครับฟันเป้งเดียวครับเหนือคิ้วนะครับ โอ้โหดูครับ เวอะเลยครับไม่เรียกว่าแตกครับแบบนี้เรียกว่าเวอะเลยนะครับ แม่เหมือนเอามีดโกนกรีดบน หน้าผากครับนี่ครับ ซ้ำอีกทีนึงครับ พอซ้ำนี่กรรมการโรจนวัฒน์เห็นแล้วเลยยุติเลยครับ อยู่ใกล้สถานการณ์ครับเบรกเกมก่อนครับให้แพทย์สนามดูพี่หมอคณิตดูแล้วโบกมือลาเลยครับ
โอ้สำลีสามก้อนนี้เอาไม่อยู่ครับนักมวยมุมแดงเหนือเมฆป๋องเซเว่นฟาร์มพบกับมุมน้ำเงินจากสาธารณรัฐประชาชนจีนฟานรองหยวนครับชนะยี่สิบแพ้แปดครับโอ้โหดูครับกว้างใหญ่เลยครับหมัด
จับตาดูนะ เอาครับ
โอ้โห
อุตรดิตถ์ตราดลำปางอ้าวแล้วครับใส่เลยโอ้ยเอียดครับสนุกไปกับเกมแล้วโอ้้ย
โอ ยบวกหมัดกันครับสุดครับแหม่ต่อยสุดไปแล้วนะครับได้ไปแล้วหนึ่งสุดแต่ว่ายังไม่นับนะครับตอนนี้น่าจะฟื้นนะครับฟานลองหยวน
อาครับ เอา ต้องระวังนะครับเกร็งท่อนแขนบล็อกให้ดีครับทางด้านของเหนือเมฆ อ้าวครับสายวางแข้งครับต่อยหมัดมาเป็นชุดมาเป็นชุดครับโดนไม่โดนโดนไม่โดนครับมาทำไปหมดแล้วครับ ผิวขาวขาวคู่
แหมแต่ออกหมัดเพลินต้องระวังการสวนบุกของฟานลองหยวนด้วยนะครับ ตี ฟันศอกยังไม่โดนครับโอ้โหแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
โอ้โหโหดจริงๆครับโหดจริงๆครับ อ่าครับโอ้ยเลือดครับ คิ้วหายไปเลยครับ คิ้วซ้ายหายไปเลยครับ โอ้โหน่ากลัวมากครับ คิ้วซ้ายหายไปเลยครับ โอ้โหต้องให้แพทย์สนามดูแล้วครับอันตรายครับ หวาดเสียวครับหวาดเสียวครับ โอ้โหไม่ไหวครับถูกต้องครับ
ทางด้านของฟานลองหยวนพยายามโต้เหมือนกันครับแต่ว่าลูกนี้ครับนี่เลยครับ คลุกในก็โดนเลยครับศอกเดียวเปรี้ยงเดียวครับ ชมกันอีกมุมนึงครับ
แม่กว่าจะ
เกี่ยวมา
กว่าจะถึงตัวก็โดนพายุกำปั้นแล้วนี่ครับสับดอกนี้นะครับ
อื ม
ซบหน้าเข้าอกเหนือเมฆเลยครับ โอ้โหแผลฉกาจพอสมควรครับ เดี๋ยวต้องรอการรายงานจากห้องแพทย์ครับว่ากี่เข็มครับ เย็บกี่ชั้นครับ นี่คือมวยพันดุนะครับฮาร์ดคอร์ แล้วก็สมราคาจริงๆครับคู่นี้ ต้องว่าเหนือคำบรรยายครับดูครับนี่ครับสิทธิชัยอินเอียดพุ่งขวางเลย
นักมวยมุมแดงเพชรมรกตแม็กจันดีพบกับมุมน้ำเงินจากอิหร่านเรซ่าอามัดเนซาร์
ทั้งสองคนนะครับทั้งเพชรมรกตทั้งเล
เอาแล้วครับแม่เดินเข้ามาครับสาดแข้งขวาครับเรซ่าพยายามจะต่อยหมัดครับโอ้ยตอนนี้ครับแลกกันคนละหมัด
ครับคู่เอกนำรายการวันนี้มวยพันดุดุจริงๆอ่ะโดนกวาด
เอาเดินเข้ามาใกล้ๆครับ แม่พยายามจะเตะแต่โอ้ย
โอ้ ย จบข่าวเลยครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหเหลือเชื่อครับ ยังเมาอยู่นะครับเพชรมรกตไม่ไหวครับโอ้โห เรซ่าขอบคุณพระเจ้าเลยครับ พลาดแบบไหนครับนี่ต้นยกครับ แม่ขึ้นต้นนี่ดีเลยครับยกสาม ต้นน้ำเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ นี่ครับเตะกวาดล้มไปล้มมาครับ แต่ว่าพอพลาดทีเดียวครับตัวเองเข้าเชือกครับนี่ครับโอ้โห
แหมตัวใหญ่ๆนี่ยังถึงกับกระเด็นเลยครับทางด้านของเพชรมรกตครับ เปรี้ยงเข้าไปครับโอ้โหเสยเข้าไปบริเวณก้านคอเลยครับ
แม่ถอยแล้วหลังไม่ติดเชือกพอดีโอ้โหเต็มเต็มเลยครับ
นักมวยมุมแดงแปดแสนเล็กราชานนท์พบกับมุมน้ำเงินจากกัมพูชาจันบุญฮืนห้าสิบสามชนะสามสิบสองแพ้ยี่สิบเอ็ดครับโอ้ย
โอ้ ยนี่นะครับเจ้าของฉายาไอหมัดตะลุมพุกนะครับนี่แชมป์ชนแชมป์นะครับ แชมป์จากกัมพูชาโดนไปแล้วครับ
เอาละครับบวกกันเลยครับตอนนี้ครับหมัดขวาจิ้มไปอีกทีหนึ่งจันบุญฮืนพยายามจะสวนนะครับแต่สวนไม่ทัน
นี่คือลีลา
เกี่ยวไว้โอ้โหหมัดขวาครับ
นี่คือลีลาครับ ปะทะยอดมวยเอกเอกมาหมดแล้วครับนี่เป็นลูกนะครับ อ้าวครับเดินชนเดินชนเดินจ้วงอย่างเดียวครับ ปัจจุบันก็รับราชการทหารอยู่ซ้อมอยู่ค่ายเพชรมอตโอ้ย ไม่ต้องนับแล้วครับแบบนี้พิจิตรของผม อ้าวยังนับอยู่ครับโอ้ยังลุกขึ้นมาครับปรบมือดังๆให้กับจันบุญเฮือนครับจากค่ายสอนาคินนับที่สองนับที่สามอ้าวโดนไม่โดนโดนไม่โดนครับหล่นไม่หล่นครับ อาจารย์พิจิตรจะให้โอกาสแต่ดูความโหดของโอ้ยไม่ไหวครับสามนับครับ นี่คือแปดแสนเล็กราชานนท์เชิญครับ
นี่ครับกดขวาเต็มๆครับแหม่เหมือนคุณพ่อครับฉายาหมัดรีโมทครับ ร่วงลงไปครับนับแรกครับของจันบุญฮืนครับ
โอ้โหโดนแต่ละดอกดูครับเลือดกำเดาทะลักแล้วกดเต็มกกหูนะครับ พยายามจะกัดฟันสวนเหมือนกันครับ
แม่แต่มันวูบครับลูกนี้ครับ จากนั้นครับโอ้โหหมัดขวาครับทุบไปบริเวณศีรษะ ไทยสจเปียกอุทัยพบกับโรธานเลียบจากกัมพูชาครับ
ซ้ายทอร์นาโดนะครับหนักแรงทุกลูกครับเตะขาต่อยหมัดถ้ายี่ห้อของกัมพูชานั้นเหนียวแน่นอยู่แล้วครับ อ้าวนั่นแหละครับ โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของช่องเมืองหาดใหญ่ โอ้ยตีนเต็มข้อเลยครับกัมพูชา
อยู่ที่ว่าใครเปิดก่อนครับ
ไม่มีกลัวไม่มีกลัวคุณประรุษ
อยู่ที่ว่าใคร เริ่มมาโอ้โหนี่แหละครับ
โอ้
บอกเลยครับ
ไทยวันนี้ครับมาแบบตั้งอกตั้งใจมากๆครับอ้าวเสียศูนย์ไปเหมือนกัน
มั่นใจในพลังกำปั้นซ้ายนั่นแหละครับโอ้โห
ว้า ว นี่แหละครับโดนเข้าบ้างแล้วครับเอาละครับ สารวันเตี้ยลงครับค่อยๆพยุงร่างขึ้นมาไม่ไหวครับเรียบร้อยครับล็อกถล่มครับโอ้โห พันดูครับดูนะครับ ช้าๆชัดๆครับ รุกได้อย่างที่ผมเรียนไว้รับก็ต้องเก่งครับเผลอไม่ได้ครับ ดูครับเกิดอะไรขึ้นครับเจาะล่างให้พะวงครับ ง้างซ้ายแล้วโดนขวาสวนครับโอ้ เหลือเชื่อเต็มเต็มกำปั้นครับ เขาเจาะให้เราพะวงเราต่อยซ้ายไม่โดนครับแล้วโดนครอสขวาเขาครับ ครอสขวาเต็มเต็มครับ โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆครับ
พยายามจะทรงตัวลุกขึ้นมานะครับแต่ว่าไม่ไหวจริงๆครับรับประทานไปเต็มๆครับ
เอาละฮะสำหรับคอมวยพันธุ์ดุนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ในช่อง YouTube ไทย ซี เอช แปด เพื่อที่จะติดตามรายการมวยฮาร์ดคอร์มวยพันธุ์ดุครับผมสัญญาได้เลยครับว่าเด็ดแน่นอนครับ
มวยฮาร์ดคอร์ มวยพันธุ์ดุ ทุกวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรง ดูช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด